เวลาคุณถือนะคะ ถือแป้งเราถืออยู่ให้ไประดับปลายมือ มือเราจะได้กลางๆออกตามใบแป้งเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วนิ้วโป้ง อยู่ตรงกลางเพื่อกดไส้ลง กดไส้ลงนะคะ พอเรากดไส้ลงปุ๊บ มันก็ทำให้แป้งเนี่ยมันเป็นถุงอ่ะ มันเริ่มจะแอ่ง เป็นแอ่งใช่ไหมคะ ปากแป้งมันก็จะกระดกขึ้น วิธีจีบนะคะ นิ้วใช้นิ้วหัวแม่โป้งกับนิ้วชี้ จับไปที่แป้งไงค่ะ หัวแม่โป้งอยู่ด้านใน นิ้วชี้อยู่ด้านนอก จับแป้งให้มั่นแบบอย่างนี้นะคะ ผลักแป้งค่ะ มองเห็นไหมคะ ยืนฝั่งโน้นก็ได้ค่ะ ผลักแป้งเข้าอย่างนี้นะคะ นิ้วชี้ฝั่งนี้พยายามถือให้ขอบขอบแป้งช่วงบน เห็นไหมคะ เพื่อเราจะคอยประคองผลักแป้งเขาขึ้น เวลาเรามาจับจีบเราก็มาให้เขาใกล้ๆหัวแม่โป้งนิดนึง ไอ้หัว นิ้วชี้นิดนึงนะคะ ผลักแป้งเข้า เอานิ้วชี้เรานิ้วเนี้ย จับปุ๊บผลักแป้งเข้า ผลักแป้งเข้า เห็นไหมคะ มันจะเป็นตัว S ตัวนี้ดักแป้งไว้ ปุ๊บ หนีบ เห็นไหมคะ หนีบเสร็จแล้วดึงนิดนึง แป้งเรามีความยืดหยุ่นได้ พอเราดึงปุ๊บ เหมือนแป้งมันก็จะสูงตัวขึ้น สูงตัวขึ้น ผลักแป้งเข้า หักนิ้ว หักนิ้ว นิ้วชี้เข้า เห็นไหมคะ ตัวนี้เห็นไหมมาประคองไว้อยู่ มันดักแป้งไว้อยู่ หักเข้าปุ๊บ มันก็เป็นตัว S อีกอย่างเงี้ย เราก็หนีบ เห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ มันไปสุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ขยับมือนิดนึง พอเราขยับมือนิดนึงปุ๊บ เราพยายามให้ตัวลูกเรา ลูกแป้งเนี่ย เขาเริ่มถอยไปอยู่ปลายมือเรา กึ่งเราถือแบบอย่างเงี้ย ปุ๊บ เราก็ตัวนี้ก็ยังดักอยู่อีกเห็นไหมคะ ช่วยดักประคอง นิ้วโป้งนิ้วเนี้ย พอมันเป็นแอ่งไปแล้วเราถอยออกมาได้ เราก็ไม่ต้องไปดันแล้ว สามารถเอามาช่วยดันแป้งตรงนี้ได้ ดันไส้ได้ นิ้วชี้ที่เราถือแป้งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ ผลักแป้งเข้า ผลักแป้งเข้าเป็นตัว S ตัว S อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หนีบ หนีบ เห็นไหม เราหนีบข้างหลังเห็นไหมคะ อย่าหนีบ อย่าหนีบอย่างนี้นะ อย่าหนีบ อย่าหนีบอย่างนี้นะคะ มันเป็นเหลือปีก อย่าหนีบนะ หนีบให้เขามิด เขาจะขึ้นจีบแบบนี้นะคะ ขึ้นจีบแบบนี้นะ เสร็จปุ๊บ เราก็ผลักแป้งเข้า หนีบ สี่จีบแล้วใช่ไหมคะ แป้งมันเป็นถุงเนี้ย เราถือลูกให้มันเป็นถุง บังคับดันให้เขาเป็นถุง ปากเขาตรงนี้ก็จะได้สูงขึ้น อย่างนี้นะ เราถืออย่างนี้เสร็จปุ๊บ ถือเริ่มแบบขยับถือผลักเขาได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปกลัวเขาค่ะ ผลักเขาได้ให้เขาเพื่อปากเขาจะได้แคบลง ส่วนมือเนี่ยที่เราจับจีบอยู่นะ จีบตรงเนี้ยมันมักจะปิ้นขึ้นมา มือเราถือองศาเอียงๆนี้ใช่ไหมคะ คุณก็แค่บิด ให้นิ้วคุณตั้งขึ้น หัวแม่โป้งยังเป็นแกนหลักอยู่นะคะ หัวแม่โป้งนิ้วเราปลายเนี้ย ปักตรงๆนะ อย่าแอนแบบนี้นะคะ ปักตรงๆ จับลงไปให้มั่น นิ้วหัวแม่โป้งเป็นแกนกลาง จากที่เราอ้าตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีเนื้อตรงนี้ ถ้าคุณไม่ทิ่มลง มันก็คุณจีบไปเรื่อย ตรงนี้มันจะปิ้นขึ้นมาข้างบนตอนสุดท้าย คุณต้องปักเพื่อเก็บ แป้งตัวนี้ลงไป เสร็จแล้วคุณก็ถือเฉยๆอยู่อย่างนี้เลยนะ ปากมันมีพื้นที่คุณอยู่แล้ว คุณก็แค่ หนีบ หนีบ เห็นไหมคะ คุณก็ค่อยๆมือตัวเนี้ย ถือเขาก็ส่งเขาได้ ตั้งเขาขึ้นปากเขาจะได้ตั้งขึ้น เพื่อให้คุณหนีบ หนีบ เห็นไหมคะ หัวแม่โป้งยังอยู่ข้างในอยู่นะ หัวแม่โป้งอยู่ข้างในอยู่นะ เราก็หนีบ นะคะ หนีบ หัวแม่โป้งทีเนี้ยเริ่มเนื้อที่ข้างในตรงหัวเนี่ยเหลือน้อยแล้ว ค่อยๆขยับขึ้นมานิดนึง ถอนขึ้นมานิดนึงค่ะ ให้เหลือเหมือนปลายๆข้างบน แต่ก็ยังจมอยู่นะ คุณก็หนีบ เห็นไหมคะ พอสุดท้ายอย่างเงี้ย ดูจีบเนี้ยเหลืออีกแค่นิดเดียว จีบเหลือแค่นิดเดียว เราก็จะมาเชื่อมกับจีบแรก จีบที่หนึ่ง จีบที่สอง จีบที่สาม หัวแม่โป้งเราก็ค่อยๆขยับถอนขึ้นมานิดนึงแล้วนะ เราก็แค่หนีบแล้วเราทำไงคะ บิด บิดค่ะ บิดเพื่อมันจะได้ขึ้นเกลียวมาเพื่อช้อนมาเชื่อมกับ จีบที่หนึ่ง จีบที่สอง แผ่วๆข้างบนนะคะ ปลายๆข้างบนแล้วค่ะ สองสามแค่นั้นเองเนี่ย ดันนิ้วออก
อยากกินเสี่ยวหลงเปาเลย
แค่นี้เอง เห็นไหมอ่ะ ถ่ายใกล้ๆดูตรงนี้อ่ะ
กั้นหายใจไปด้วยเลยกั้นหายใจกั้นหายใจเลย
คุณก็มาแต่งได้นะคะเวลาทำเสร็จแล้วแต่งได้ แต่งลูกเขาได้ให้เขา